อันนี้นะคะ เล็บที่เหลืองเนี่ยมันคือเล็บมันจะหนา
อืม
เล็บมันจะหนา เดี๋ยวพี่เอื้อมจะเคลียร์ความหนาออก แล้วน้องกลับไปน้องจะดูแลเองได้
ไม่ตอนจบ
เราเป็นเบาหวานอะไรไหม
ผมเหรอครับ
อือฮึ
ไม่แน่ใจ ถ้าเป็นเบาหวานเล็บจะหนาเหรอครับ
หนังมันจะลอกลอก
อืม
เราไม่เคยเข้าร้านตัดเล็บใช่ไหม
ใช่ครับ ผมคิดว่าผมต้องถอด
ตัดเล็บให้พอดีกับขอบเนื้อ
ครับ
หาเหล็กนะคะ เขี่ยทำความสะอาดซอกเล็บ เนื้อที่มันลอกๆ เนื้อพวกมันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ไม่กด ไม่เป็นแผล
อืมเออ ผมผมชอบ พี ซี มาสองกล่อง
อันนี้ก็คือเล็บเหมือนแบบมันจะจิกนิดนึงเนี่ย
ต้องดูผ้าด้วยนะผ้ามันซักแล้วผ้า
ล้างอยู่
ผ้า
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับ
มาตั้งไกล น่าจะทำให้เจ็บสักนิด หืม เนี่ยเห็นไหม เล็บก็เริ่มจิกตรงเนี้ยจนเป็นรู การที่จะทำให้เล็บมันไม่กดเข้าไปในรูอะค่ะ เราต้องเอาสำลีเข้าไปกั้นเอาไว้ข้างใต้เล็บ กั้นแบบเมื่อกี้ที่พี่เอื้อมกั้นให้อ่ะ
ครับ
พี่เอื้อมกั้นสำลีไว้นะข้างนั้นที่เราเจ็บอ่ะ เรียบร้อยไหม ขอบคุณนะคะ